สวัสดีครับพ้อกับผมมือเก่า ประมวลคนหนองตูม ด้วยสำนึกในบุญคุณที่พ่อแม่พี่น้องให้เกียรติรับชมช่องประมวลคนหนองตูม ผมสิพัฒนาคลิปให้มีคุณภาพ มาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ผมมีพามา เอาขั่วแบตออกจากแบตครับแบตลองเปลี่ยนตัวใหม่เบิ่งตัวนี้มันฮ้อนบ่ ตัวของหันมันบ่ฮ้อน ตัวนี้มันฮ้อน เห็นบ่ ตัวนี้ก็ บ่ฮ้อนแต่ว่ามันนั่นอยู่อายมันฮ้อนอยู่แต่ว่าตัวนี้มันฮ้อนบ่ คือกันบ่ ลองเบิ่งครับ นี่ออกเตกตัวบ่มื้อนี้ นี่ครับละลายเริ่มละลายแล้วครับเริ่มละลายแล้วเริ่มละลายแล้วมันบ่มีตัวดูดตะกั่วครับแล้วมีตัวดูดตะกั่วนี่นั่นอยู่ ตัวดูดตะกั่วหาบ่เห็น ก็จะเอาบัตรกีต้องดูดตะกั่วออกพร้อม ค่อยออกมันค่อยหลุดออกให้ได้ นี่ละค่อยเฮ็ดไป เพราะว่าเขาเจ้าบัดกีไว้ กระสันกันขัวมันหลุดเร็ว ขัวมันหลุดเร็วก็เลยนั่นถ้าเกิดว่าขัวหลวมรถก็มีปัญหา ไอ้แล่นบ่ได้ ว่ารถเป็นหยังคือแล่นบ่ได้ที่ใดได้มันขัวมันหลวมเขาเจ้าเลยบัดกีไว้ ตัวนี้ถ้ามีตัวดูดตะกั่วนี่สิออกได้ไวอยู่ นี่ อยากออกอยู่แต่ว่า มันได้ละลายมาจำกันคือเก่า สิออกตัวใดล่ะนี่ สิออกตัว ท้ายหรือออกตัวหน้ามัน ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้ว นี่แหละครับผม สำเร็จแล้วตัวหนึ่ง นี่ละ ผมมีเฮ็ดออกให้มัน เก็บไว้ถ้าใส่ เทียต่อไปเพราะว่าตัวนี้แบตมันเสื่อมแล้วก็เลยเอาขัวไว้ เราบ่ต้องไปซื้อขัวใหม่ถ้าซื้อขัวใหม่ก็ หลายบาทครับ ตัวใดได้ไอ้ตัวใด กลับมาใส่ได้ก็กลับมาใส่ได้กลับมาใส่ตัวใดใส่บ่ได้ก็ว่ากันไป เอาลองเปลี่ยนตัว ตัวนี้ ฮ้อนเอาไว้ก่อน ตัวนี้มาลองเบิ่งมันออกบ่ ตัวนี้ บ่ค่อยฮ้อนคือตัวของหันโอ้ฮ้อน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  ฮ้อนนี่กันครับโอ้ตัวนี้ ฮ้อนนี่กัน ไกลแล้วครับออกครับผมโอเคครับ นี่ละหนึ่งลูกครับผมเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำเร็จไปแล้วหนึ่งลูกแล้ว ลูกที่สอง ลูกที่สองนะครับเอา ลองมึงครับ เฮ็ด มือใหม่ครับมือใหม่หัดเฮ็ดครับจังซี่แหละ คอยเฮ็ดไป ในเมื่อเจ้าของอยากกัน บ่อยากให้ไปให้ช่างเขาเฮ็ดให้เราก็ต้องหัดเฮ็ดเอง จากคนที่บ่เป็น ลางเที่ยเราจับหันจับนี่ดูๆก็กลายเป็นเฮ็ดเป็น บ่ได้อั่นว่า ไปไปมาๆช่างบ่ได้เงินมันญ้อนล่ะครับเพราะว่า เฮ็ดไปเฮ็ดมาเราก็เฮ็ดพอเฮ็ดได้อยู่ เราบ่ต้องไปพึ่งอาศัยช่างอย่างเดียว ลางเที่ยช่างก็บ่มีเวลาว่างมาให้ เราก็ต้อง อาศัยตนเองไปก่อน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับนี่ครับผมเรียบร้อยครับลูกที่สอง ลูกที่สองครับลูกที่สองได้ไปแล้ว นี่ลูกที่สาม เดี๋ยวต้องถอดพลาสติกออกก่อน พลาสติกออก คือถอดอ่างออกพลาสติก มันเป็นในยางกันนะครับ สายนี้ ถ้าไฟมันร้อนดีๆมันออกเร็วคือหยังครับบ่ต้องใส่ตัวดูดตะกั่วก็ได้ ถ้าไฟมันร้อนดีๆอันนี้ไฟมันบ่ร้อนเนี่ยบอกแล้ว นี่ ถ้าไฟร้อนเอา พลาสติกออกกันโอเคครับ นี่แหละครับผมคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ สำหรับ มือใหม่โอ้ยโอ้ถึงมือเจ้าของครับร้อน ถึงมือเจ้าของร้อนแล้ว เอามันบ่ร้อนหรอบ่ นี่นะครับเฮ็ดคอยเฮ็ดไป นี่ครับผมเรียบร้อยอันที่สามครับ ก้อนที่สามก้อนที่สี่ก้อนสุดท้าย ก้อนสุดท้ายครับ เก็บไว้ใส่เอาง่ายว่าเราบ่ต้องไปถิ่มพร้อมแบตมันเสื่อมแล้วเราก็ นั่นเราก็เอาสายมันไว้ เนาะครับเนาะสำหรับไอ้ เราบ่ต้องถ้าเกิดเราไปซื้อสายใหม่ ก็เสียเงินหลายตังค์ครับเสียเงินหลายบาทด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดเอา นี่ครับผมสายมันออกมาเป็นจั่งซี้แหละ ก้อนสุดท้าย ก้อนสุดท้ายครับผม ก้อนสุดท้าย ใกล้แล้วครับผมใกล้สำเร็จแล้ว นี่แหละครับผม ก้อนที่สี่ ก้อนที่สี่ครับผมสำเร็จแล้วครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ โอเคครับเรียบร้อย4ลูก จบ ถ้ามาคลิปนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องประมวลคนหนองตูมนะครับ เพราะว่าผมหาคลิปแบบนี้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเรื่อยๆ กดติดตามประมวลคนหนองตูมไว้สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย